อันเนี้ยมันมีคาสิโนเฉพาะเมียวดี
อืม
ซึ่งข้อมูลปัจจุบันเนี่ยจะไม่ใช่ สามสิบสี่ จุดแล้ว
อืม
นะครับ ข้อมูลปัจจุบันมันจะเป็น สี่สิบ จุด แต่ว่าผมยังไม่รู้อีก หก จุดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือที่ไหน
คุณไปรู้ได้ไง
คือมันมีภาคเอกชนที่เขาทำเรื่องการช่วยเหลือเหยื่อ
อืม
แล้วเขาก็แมปให้ผมเลย เขามีตารางออกมาให้ผมเลยว่า จุดไหนบ้างที่เขาสงสัยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
อืม
ซึ่งมันทั้งหมดเนี่ยที่เมียวดีเนี่ยนะครับ ณตอนข้อมูล สองห้าหกหก เนี่ยคือสามสิบสี่
อืม
จุด
อืม
แต่ว่าตำรวจที่ให้ข้อมูลกับผมในกรรมาธิการความมั่นคงล่าสุดคือสี่สิบ
อืม
จุดนะครับ
อืม
ไปต่อฮะ
สี่สิบจุดอันนี้ก็จะมีทั้งในหัวเมืองในตัวเมืองเมียวดีกับที่ชเวโกโกใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วก็มีนี่เคเคพาร์ค
มีจุดที่เรียกว่าวาเล่เคเคพาร์คอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าอ่ะสี่สิบอัปเดตที่คุณบอกมี
สี่สิบ
แล้วยังไงต่อ
ไปต่อฮะ
อืม
ทีนี้จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ฮะคือสิบเจ็ด
อืม
จุด ซึ่งเราได้ข้อมูลมาว่าเป็นของคนไทย
อืม
ครับ มีของคนไทยด้วย อย่างเช่นเอ่ออย่างเช่น เอานี่ก็ได้ เอาตรงเมียวดีคอมเพล็กซ์
อืม
เมียวดีคอมเพล็กซ์เนี่ยก็คือจะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับแม่สอด
อืม
นะครับ แล้วก็มีท่าข้าม
อันนี้คือเป็นบ่อน
เป็นบ่อนด้วย มีพนันออนไลน์ด้วย แล้วเราก็
สงสัยว่าเป็นสแกมเมอร์ด้วย
สงสัยว่าเป็นสแกมเมอร์ด้วย
อ่า
นะครับ แต่ว่าอาจจะขนาดไม่ใหญ่มาก
ใคร อืม
ขนาดเต็มที่ผมว่าก็หลักสิบหลักร้อยนะครับไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
ไซส์ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ไม่ได้เท่ากับพวกชเวโกโกเลย
วันนี้เขาเยอะอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย และไอ้ทั้งหมดเนี่ยพี่ยุทธ ผมถึงสันนิษฐานว่าไอ้ที่เราตัดไฟยากเนี่ย
เพราะไอ้ตรงนี้หรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้
คือสงสัยว่าทำไมตัดยากตัดเย็น
ใช่ฮะ
เพราะนักธุรกิจไทยไปลงทุนทำบ่อนอยู่
ก็เยอะอยู่ ซึ่งหลักๆเนี่ยที่ผมจะมีเนี่ย อย่างเช่นเมียวดีคอมเพล็กซ์ สตาร์คอมเพล็กซ์นะครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นสำคัญสำคัญอย่างสตาร์คอมเพล็กซ์เนี่ย คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
อืมอืม
อยู่เบื้องหลังนะฮะ
เกิดข้อสงสัยตัดไฟยากตัดไฟเย็นเพราะเป็นห่วงคนไทยที่ไปลงทุนทำบ่อนอยู่หรือเปล่า
อ่า เป็นเป็นอย่างนั้น
สงสัย
เพราะเงินมันก็เยอะ
อ้าวแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูอ่ะ เอาจุดใหญ่ๆที่ผมพอจะให้ข้อมูลได้เนี่ย
อันนี้ใหญ่ๆนะ
ใหญ่ๆนะฮะ
อืม
ของของคนไทยนะฮะ
อืม
สตาร์คอมเพล็กซ์เนี่ย เอาชื่อในวงการแล้วกันยุทธจักรเนี่ยเขาเรียกว่าเสียตือ
อืม
นะครับ ก็เป็นเจ้าของสตาร์คอมเพล็กซ์
อืม
นะครับ แล้วเข้าใจว่าก็เป็นเจ้าของตึกบางตึกที่ใช้เป็นที่ตั้ง call center ในฝั่งกัมพูชาด้วย
อืม
นะครับ
ทำสองฝั่งเลยเหรอ
คือปกติเขาเชื่อมกัน อย่างชเวโกโกเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าดาราสาคร
คืออะไร
ดาราสาครเนี่ยอยู่ที่คือก่อนจะมีชเวโกโกเนี่ยมันมีดาราสาครที่ฝั่งกัมพูชาก่อน
อืม อืม
แล้วพอเขาทำที่กัมพูชาเสร็จเขาก็มาทำชเวโกโก
ออกขยายมา
ขยายมาและตามแผนของเขาเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะมาขยายต่อที่แม่สอด
อืม
นะครับเขาต้องการทำเมืองคู่แฝดกับชเวโกโก
อืม
ถ้าพี่ยุทธไปสนามบินตอนนี้ไม่แน่ใจเขายังมีอยู่หรือเปล่า
อืม
แต่ผมเนี่ยคุ้นๆว่าตอนที่ผู้ช่วยจีนเนี่ยนะครับเขาไปที่สนามบิน
อืม ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนเนี่ย
อืม
ไปที่สนามบินแม่สอดเนี่ย
อืม
ผมก็เห็นแวบๆมันมีเหมือนเป็นโลโก้ของบริษัทหยาไทยอยู่ในสนามบินแม่สอดอยู่
อืม
ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังมีอยู่หรือเปล่า
อืม
นะครับอันเนี้ยมันก็คือตอนแรกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมาล็อบบี้ทุกฝ่ายใน ในแม่สอดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะสร้างเป็นอาณาจักรคล้ายๆกับชเวโกโกแล้วก็เขาก็มาซื้อตึกที่กรุงเทพด้วยนะครับครับ
ไม่มันเมืองไทยเราเปิดไม่ได้
<laughs> ไม่แน่พี่ยุทธ
เอออ่ะต่อต่อต่อ
<laughs> ไม่แน่พี่ยุทธ
เออ
อ่ะอันนี้คือ Star Complex เสียตือนะครับส่วน Sky Complex เนี่ย ก็มีเป็นอดีตตำรวจนะครับร้อยตำรวจตรีถูกขับออกจากราชการ
อืม
นะครับแล้วก็
อันนี้เคยอภิปราย
เคยอภิปราย
อืม
ข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่มากแล้วครับ
อืม
ส่วนเมียวดีคอมเพล็กซ์ที่ผมพยายามไฮไลท์เนี่ย
อันนี้แหละ
คือพลตำรวจตรีตอเต่าคนหนึ่ง
อืม
นะครับคนนี้เนี่ยยังรับราชการอยู่ นะครับยังรับราชการอยู่แล้วก็เป็นเจ้าของเมียวดีคอมเพล็กซ์นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกก็คือว่า คุณเป็นตำรวจเนาะแล้วคุณก็เคยเป็นตำรวจอยู่ที่แม่สอดเนี่ย
อืม
ท่าข้ามเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมียวดีคอมเพล็กซ์เนี่ย
อืม
ถามว่าคนจะคนชาติไหนก็แล้วแต่ ซึ่งรวมถึงคนไทยเนี่ย เขาข้ามสมมติเขาเล่นไปเล่นคาสิโนเนี่ยคาสิโนออฟไลน์เนี่ย
เออ
ถามว่าข้ามแบบนั้นเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีการสแตมป์พาสปอร์ตหรืออะไรเลยเนี่ยไม่ต้องมีแม้กระทั่งบอร์ด boarding pass
ไม่คุณยังยืนยันหรือว่ายังข้ามอย่างนั้นอยู่
ข้ามอยู่
เพราะคุณเคยอภิปรายว่าเหมือนอำนวยความสะดวกเลยเป็นท่าเรือส่วนตัวเลย
อ่ะเหมือนอัน ท่าเรือส่วนตัวเลย
ปูทางสู่อาณาจักรไม่ต้องตรวจลงตาเลย
ถูกต้อง
คุณยืนยันเหรอ
ยืนยันว่าผมส่งผู้ช่วยผมไปดู
ไม่คุณอภิปรายไปป่านนี้ยังไม่ต้องตรวจลงตาเหรอ
<laughs> เอาถ้าณณณวันที่เรากำลังคุยกันตรงนี้ ผมคิดว่าผมไม่รู้ว่ายังมีข้ามไหม นะแต่ว่ามีคนแชทมาหาผมเขาบอกว่ายังมีการข้ามอยู่
ว่า อ่า
ผมก็คิดว่าก็ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังมีอยู่แต่ว่าไอ้เรื่องการตรวจลงตาพี่ยุทธ
อืม
ถ้าข้ามพวกนี้มันตรวจลงตาไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะไม่ได้เป็นท่าเออเขาจะด่านพรมแดนตามกฎหมาย
ถูกต้อง มันจุดประสงค์ของการมีท่าข้ามอ่ะคือขนซื้อขายสินค้าเท่านั้น
อืม
มันก็จะต้องมีมูลค่าไม่เกินเท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้แล้ว
อ่าใช่เหมือนกับเหมือนกับระดับท้องถิ่น
ถูกต้อง
อ่าแต่มันถูกใช้คุณยืนยันที่คุณเคยอภิปรายหรูหราเลยนะฝั่งตรงข้ามเข้าไปถึงโอ้โหระโหฐานเลย
ถูกต้อง
อันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณไปกระซิบบอกคุณภูมิธรรมบอกชื่อเขาเลยไม่ต้องบอกตรงนี้
จริงๆเขาก็ ออกมาให้ข่าวแล้วนะเขาออกมายอมรับแล้ว
เขาบอกต่อเต่ามีต้องเยอะอยู่ในสระยังมีเลย
<laughs> คือสรุปว่าผมต้องทำทุกอย่างใช่ไหมพี่ยศ
ไม่คุณว่าเขารู้ไหม
รู้ ทำไมจะไม่รู้อ่ะ
คนภูมิธรรมนะ
ก็ถามบิ๊กต่ายก็ได้อ่ะ
อบิ๊กต่ายคือผบตร
ผบตรเนี่ย
เออ
ผบตรรู้
คุณรู้ได้ว่าเขารู้
รู้สิทำไมเขาจะไม่รู้เขาเป็นตำรวจนะผมไม่ใช่ตำรวจนะพี่ยศ นี่ตกลงเนี่ยทุกอย่างต้องให้ ผมเป็นคนเริ่มก่อนทำก่อน คือคือเอาอย่างนี้พี่ยุทธผมยอมรับว่า ผมเรียงลำดับความสำคัญ
อืม
ภาพใหญ่ก่อนเนี่ยนะครับคือผมก็เนี่ยไปโฟกัสเรื่องไฟเรื่องนโยบายก่อน เดี๋ยวผมก็จะมีข้อเสนอเช่นถ้าถ้าจะจัดการเรื่องน้ำมันเนี่ยถ้าข้ามห้าสิบเก้าท่า คุณจะทำยังไง เพราะถ้าเกิดว่าคุณตัดไฟ
ตัดการส่งน้ำมันที่นายกสั่งเมื่อวาน
อ่าน้ำมันเนี่ยผมรู้ด้วยว่ามาจากบริษัทไหนเดี๋ยวผมจะเชิญมาที่กรรมาธิการด้วย
บริษัท
บริษัทใหญ่อยู่
เอ่อซึ่งก็ปกติมั้งเขาซื้อขายน้ำมันอ่ะ
ผมผมเชื่อว่าบริษัทไม่รู้ ผมเชื่อว่าบริษัทไม่รู้เรื่องผมเชื่อว่าบริษัทสุจริต
คือ step ต่อไปคือน้ำมันแล้วนะเพราะเขาปั่นไฟ
น้ำมันใช่ ถูกต้อง
มันใช้น้ำมันดีเซลถูกไหม
เออน่าจะอย่างนั้นนะฮะน่าจะน้ำมันดีเซล
อืม อ่าเดี๋ยวคุณจะไล่ต่อไป
ถูกต้องฮะ
อ่านอกจากนี้ยังมีนี่อันนี้คุณอภิปรายไปแล้วใช่ไหม
อันนี้อภิปรายไปแล้วนะครับแต่ว่าให้เห็นว่ามันมี
อ่าก็มีเนี่ย ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆนะครับ
อ่าก็อยู่อย่างนี้เลยตึ้ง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 อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่จริงๆมันมีมากกว่านี้นะมันมีมากกว่านี้นี่แค่ตัวอย่าง
อ่า อันนี้คือไฟที่เขาตัดไปแล้ว